หก อาการเตือนที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเสี่ยงเป็นโรคไฮเปอร์ไทรอยด์มีอะไรบ้างมาฟังกันครับ การแรกนะครับก็คือน้ำหนักตัวลดลงผิดปกติครับ แม้ว่าเราจะรับประทานอาหารเท่าเดิมหรือเพิ่มมากขึ้นน้ำหนักก็ยังลดครับ เกิดจากการที่ร่างกายของเรานะครับ เมื่อเกิดภาวะไฮเปอร์ไทรอยด์นะครับ ก็จะมีการเผาผลาญพลังงานที่สูงขึ้นนั่นเองครับ จึงทำให้ว่าแม้จะทานอาหารมากเท่าไหร่ก็ช่าง แต่อัตราการเผาผลาญมากกว่าปกติ จึงทำให้น้ำหนักลดลงเรื่อยๆครับ ข้อที่สองนะครับ ใจสั่น หัวใจเต้นเร็ว หัวใจเต้นผิดจังหวะครับ เมื่อไหร่นะครับที่เราเป็นไฮเปอร์ไทรอยด์นะครับ ก็จะทำให้มีการทำงานของหลอดเลือดและหัวใจที่ทำงานหนักเพิ่มมากขึ้นครับทำให้เราเองครับรู้สึกว่าใจเราสั่นครับ ข้อที่สามนะครับ ขี้ร้อนเหงื่อออกง่าย และทนอากาศร้อนไม่ค่อยได้ครับ เมื่อเป็นไฮเปอร์ไทรอยด์นะครับ ก็จะทำให้มีการเผาผลาญที่เพิ่มมากขึ้น จึงทำให้เกิดความร้อนภายในร่างกายที่สูงครับ จึงทำให้ว่ามีอาการเหงื่อออกค่อนข้างเยอะนะครับ แม้ว่าเราอยู่ในสภาพอากาศที่เย็นนะครับ ก็จะมีเหงื่อออกมากกว่าคนปกติครับ ข้อที่สี่นะครับหงุดหงิดง่าย กระสับกระส่าย นอนไม่หลับ วิตกกังวลครับ อาการเหล่านี้นะครับก็เกิดจากการที่มีฮอร์โมนไทรอยด์มากจนเกินไปครับทำให้ส่งผลต่อระบบประสาทครับทำให้มีผลต่ออารมณ์และพฤติกรรมครับ ข้อที่ห้าครับ มือสั่นหรือมีอาการสั่นตามส่วนต่างๆของร่างกายครับ เมื่อมีฮอร์โมนของไทรอยด์มากจนเกินไปนะครับ ก็จะมีการไปกระตุ้นระบบประสาทครับ จึงทำให้เกิดอาการมือสั่นครับ ข้อที่หกครับ ประจำเดือนผิดปกติ ประจำเดือนมาน้อยลงครับ เนื่องจากว่าฮอร์โมนไทรอยด์นะครับ ถ้าหากเรามีมากจนเกินไปนะครับ ก็จะส่งผลต่อฮอร์โมนและประจำเดือนเองก็เป็นส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนนะครับทำให้ว่าเกิดความผิดปกติในรอบประจำเดือนนั่นเองครับ